ของราชใช่ไหมต่อจากรัชกาลที่สามใช่ไหมเพราะว่ารัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่เนี่ยเป็นพี่น้องกันแต่ว่าคนละแม่กันใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นรัชกาลที่สามเนี่ยค้าขายร่ำรวยมากมีเงินมากขุนนางก็เลยยกรัชกาลที่สามให้ขึ้นเป็นคิง และรัชกาลที่ต่อมาก็คือเป็นรัชกาลที่สี่
โตเรโตวารธรรมเมนะโตสันทาเนติเป วะเล โตสังอาคาตินันตูนังโตตริตังนะมามิหะ
วรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะครับอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นวรรณคดีเอกเรื่องหนึ่งของไทยนะครับ ที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดแห่งกรกรเสภานะนะครับ ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองโดยมีความเชื่อในตำนานว่า วรรณคดีเรื่องขุนแผนเนี่ยน่าจะปรากฏอยู่ในช่วงสมัยปลาย ปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ ในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยสมเด็จรัชกาลที่สองนี่คือใครครับชื่อเต็มว่าเป็น สมเด็จอะไรครับ
พระบาทสมเด็จ
สมเด็จพระ
พระอะไรนะ
พุทธ ราช
อ่าพระเลิศราชาลัย
สมเด็จพระพุทธราชชาลัยเนี่ยก็ได้ทรง ปฏิได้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 มีดำริว่าอยากจะทำวรรณคดีเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แล้ววรรณแล้วนักศึกษาจากสุนทรภู่ไหม สุนทรภู่แต่งตอนไหนรู้ไหม มันมีทั้งหมดถึงห้าห้าสิบเอ็ดตอนเนี่ยนะครับมันแต่งตอนไหน นะครับไม่ใช่แล้วสุนทรภู่จะแต่งวรรณคดีเรื่องนี้ในชื่อตอนที่ชื่อตอนว่ากำเนิดพลายงามกำเนิดพลายงามส่วนตอนอื่นๆเนี่ยที่มาที่ไปก็คือจะได้รับ คือกวีหลายๆท่านนะครับจะเป็นคนแต่งในยุคสมัยนั้นและและพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเนี่ยก็จะนำมาขัดเกลาและเรียบเรียงอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือประวัติเล็กๆน้อยๆส่วน
ใจเย็น
มานะครับอ่าดูรูปนั้นนักศึกษาขุนแผนมีเมียมีภรรยาเนี่ยหรือเมียเนี่ยกี่คน
ห้า
ห้าคนนี่คือหนึ่งในห้าของ เมียของขุนแผนนะสายทองโทษทีนะนางสายทองสายทองเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงของนาง
พี่เลี้ยงแล้วก็เป็นเพื่อน
อ่าเป็นเป็นพี่เลี้ยงเพื่อนเนาะแล้วก็ก็
แอบเขากิ๊กกัน
แอบ
ครับเขาเป็นกิ๊กกันนะอันนี้คือนี่กุมารทองที่ได้จากนางบัวคลี่นะครับกุมารทองที่ได้จากนางบัวคลี่ นะครับ สมภารคงคนนี้ครับสมภารคงคนนี้นะครับสมภารคง คนนี้เป็นผู้เป็นอาจารย์คนนี้จะเป็นผู้ที่เป็นอาจารย์คนแรกของขุนแผนนะวิชาอาคมต่างๆนะครับให้กับนางให้กับขุนแผน อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเครื่องต่างๆนะครับ
อันนั้นคืออะไร
อันไหน อันนี้เป็นเครื่องชุดพวกหมากครับชุดพวกเสี้ยนหมากการตำหมากต่างๆเนี่ยนะฮะ
เช่นหมากเช่นหมาก
ตำ
ชุดเสี้ยนหมากไว้ตำของตะบันหมาก
ตะบันหมาก
เพราะว่าอะไร
นั่นแหละชุดเสี้ยนหมาก
คนโบราณเมื่อก่อนกินหมาก
กินหมากฟันยิ่งเขามีความเชื่อว่าถ้าฟันยิ่งดำยิ่ง
ยิ่งสวย